ทุกวัน อยากกินขนมหรือเปล่า น้องสงกรานต์ สวัสดีทุกคนครับ ผมหัวแป้ว แข่วว๋องด้วยครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ทักทายทุกคนนะครับ
จะหลับแล้วเหรอลูก จะหลับ
ไม่ได้หลายหลายวันแล้วครับ
หนูจะหลับแล้ว
น้องสงกรานต์ขอดาวคนละหนึ่งดวงหน่อยครับ
ไม่อาบ
น้องสงกรานต์ชอบดาวครับ
น่ารักอยู่
ทำความสะอาดน้องแล้วจะพาเพื่อนๆไปจับปลาอีกครับ ยังไม่มีคนเข้ามาเลยสงกรานต์
ผมคือคันตัวมากเลยจ้า คันตัวสุดๆเลย
อุลตร้าแมน หันหน้าไปหาแฟนๆก่อนแล้ว สงกรานต์ สวัสดีครับ ผมหล่อมากเลยครับ ใช่ไหมสงกรานต์ <laughs> ว่าแต่ว่าเห็นหน้าแบบนี้เลย เวลาเล่นน้ำนะ หยุดก่อนครับ หยุดเบิ่งก่อนครับ หยุดเบิ่งน้องสงกรานต์ก่อนครับ น้องสงกรานต์รอแล้วครับมื้อนี้น้องสงกรานต์รอแล้ว พอน้องสงกรานต์อาบน้ำแล้วครับ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอให้รายงานตัวก่อนครับ ปีใหม่มาแล้ว นั่น ยังไม่แห้งเลยปีใหม่ ห่านี้ เป็นตัวยุ่งเนาะ ไม่ต้องมาทำพี่เลย ออกไปเลย ไปแล้วปล่อยมันเข้ามาไง
ออกไปยัง
พอละกัน ไปสงกรานต์
ทักทาย
สงกรานต์ไป คนกำลังเข้ามาเนี่ย จะรีบไปไหนอ่ะ
ใส่หนึ่งคือเก่า
สวัสดีทุกคนนะครับ ทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับหนึ่งไลค์ครับ สวัสดีถึงห้าสิบคนนะครับขอไลค์คนละหนึ่งไลค์หน่อยครับ อ้าวอันนี้จะล้มแล้วขอบคุณมากครับ ตัวยุ่งเข้ามาแล้วครับ วันนี้โชคดีกันหรือเปล่าครับ จะดูในลุงไหม ตรงกลางดูเช็ดยังไม่แห้งเลยเนี่ย โห วุ่นวายมากเลย
ก็โป๊ะ
ว้าย ดื้อแล้วไม่ต้องกินข้าวเลยนะ ต้องกินข้าวเลยเอ๊ะ ไอ้ห่านี้เล่นแล้วเนี่ย
ใส่ที่
เนี่ย เป็น
อ้าวทำไมไม่เข้ามาล่ะ
พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างครับ ขอลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว พี่แบบมันเข้าไปฉี่ในห้องน้ำ สีแก้วไปเอามาไม่กล้ากินเนี่ย
ฮะ
ข้าวนะ
ยังไม่ง่วงเลยครับ ลาไปก่อนครับ ใช่ละ ปิดตรงไหนวะ